วันนี้จังหวัดมหาสารคามได้ร่วมกับทุกภาคส่วนราชการจัดทำโครงการ มหาสารคามร้อยดวงใจปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 90 พรรษา และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษาในปี 2565 โดยในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับจังหวัดได้ร่วมกับทุกภาคส่วนโดยให้มีการปลูกนะครับในทุกพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่านะครับการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่ป่าในครั้งนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากการปลูกต้นไม้ทั่วๆไปก็คือว่าคนที่ปลูกต้นไม้ทุกคนในครั้งกิจกรรมในครั้งนี้จะต้องดูแลรักษาต้นไม้ที่ปลูกจนเจริญเติบใหญ่นะครับซึ่งก็จะมี QR code นะครับเพื่อจะติดตามรายงาน ว่าความเจริญเติบโตของต้นไม้ที่ตัวเองปลูก ในแต่ละช่วงเวลาซึ่งจะมีการติดตามประเมินผลในเบื้องต้นเนี่ย1 ปีนะครับทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่าต้นไม้ที่ปลูกทั้ง 100% นะครับก็จะสามารถเจริญเติบโตเพิ่มพื้นที่ป่านะครับให้กับจังหวัดมหาสารคามมั่นใจครับว่าการจัดกิจกรรมของพวกเราในครั้งนี้เนี่ยจะก่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับภายใต้โครงการที่เราได้กำหนดขึ้นมาเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามทุกคนนะครับได้ร่วมใจกันปลูกต้นไม้ของตนเอง นะครับแค่คนละ1ต้นดูแลรักษาให้เจริญเติบโตท่านเจ้าจะมีความสุขจะได้เห็นคุณค่าของต้นไม้ที่ท่านปลูกจะมีความผูกพันกับต้นไม้หลักสำคัญปลูกแล้วขอให้ดูแลรักษานะครับ เช่นนี้แล้วเนี่ยนะครับต้นไม้ทุกต้นที่ปลูกจะรอด 100% ครับ